กรงสำหรับเลี้ยงนกกระทาระยะไข่ค่ะ อันนี้เป็นกรงสำหรับเลี้ยงนกไข่เด้อค่ะ เห็นเทิร์นกันเป็นชั้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะ มันสามารถแยกออกได้ค่ะ เพราะว่าช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอามาเทิร์นกันไว้เนาะจ้า เวลาเฮาสิใช้งานเฮาก็ใส่กระเบื้องเรียบเนาะค่ะ เอาปิดด้านบนของแต่ละชั้น แล้วก็เอาเทิร์นกันขึ้นเป็นตับๆ ก็เลยเอิ้นกรงตับค่ะ แต่ละชั้นจะมีอยู่สามช่อง ช่องหนึ่งก็ใส่นกได้ประมาณ 20 ถึง 28 โตเนาะค่ะ ความกว้าง 30 เซน ความยาว 80 เซน บ่รวมถาดรับไข่ที่ยื่นออกมานี่เด้อจ้า ทางฟาร์มบ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อ เบิ่งเอาไปเฮ็ดเป็นแบบก็ได้จ้า สำหรับผู้อยากเลี้ยงนกไข่จ้า แต่ว่าคันผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดก็สั่งทางฟาร์มเฮาได้จ้า ช่างมืออาชีพค่ะ เฮ็ดนำกันมา 10 กว่าปีแล้วจ้า ช่องน้อยๆ ที่เห็นนั่นก็คือช่องที่ให้ไข่ลอดออกมาเด้อค่ะ เวลาเก็บไข่ก็มาเก็บอยู่ที่ถาดรองได้เลยจ้า ฟาร์มนกกระทากฤษณ์นิญา อำเภอปทุมราช อำนาจเจริญ ครบเครื่องเรื่องนกกระทาจ้า